สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ เป็นเรื่องของคนสองกลุ่มที่ดูเหมือนจะอยู่ตรงข้ามกันเลย กลุ่มหนึ่งคือคนที่พยายามจะหยุดเวลาเอาไว้ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ฝึกฝนเพื่อจะปล่อยให้เวลามันไหลผ่านไป
ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนสองกลุ่มนี้มาเจอกัน
ใช่ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเริ่มต้นจากศิลปินคนหนึ่งที่ยืนถือภาพวาดที่สียังนี่แห้งอยู่ข้างนอกซะข้างๆถนนเลยค่ะ ท่ามกลางอากาศที่หนาวมาก
ครับ เป็นการเปิดเรื่องที่เห็นภาพมากเลยนะครับ เพราะว่ามันคือจุดตัดของโลกสองใบจริง ๆ เป็นการพบกันแบบไม่ได้คาดหวังระหว่างวินัยของศิลปิน ที่เป้าหมายคือการบันทึก กับวินัยของคณะสงฆ์ที่เป้าหมายคือการปล่อยวาง
ๆ อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันครับว่า การพบกันครั้งเนี้ยมันเผยให้เห็นความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมากๆ ได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้เป็นของศิลปินท้องถิ่นจากเมืองเดอรัมชื่อว่าโรเบิร์ตมาฮาลีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาได้ไปเจอกับคณะสงฆ์กลุ่มหนึ่ง ที่กำลังทำกิจกรรมที่เรียกว่า Walk for Peace
Walk for Peace การเดินเพื่อสันติภาพ
ครับผม
กิจกรรมนี้มันคืออะไรเหรอคะ พอจะขยายความได้ไหม
ได้เลยครับ คือ Walk for Peace เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเดินเล่นธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดินจาริกแสวงบุญที่จริงจังมาก อาจจะเดินกันหลายร้อยหรือเป็นพันไมล์เลยก็ได้
โห
ครับ ต้องใช้ความอดทนทั้งร่างกายและก็จิตใจสูงมาก เหมือนการปฏิบัติธรรมที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ศิลปินอย่างคุณมหาลี่เนี่ย เขารู้สึกดึงดูดกับเหตุการณ์นี้ล่ะคะ
มันคือช่วงเวลาที่เขาเห็นคณะสงฆ์กำลังเดินผ่านใจกลางเมืองไฮพอยต์ครับ บนถนนมาร์ตินลูเทอร์คิงบูลวาร์ด
อ๋อค่ะ
ที่น่าสนใจคือ มีคนบอกว่าจริง ๆ แล้วเส้นทางเดิมในแอป มันเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ขนานกันอยู่
เอ้าเหรอคะ
ครับ การที่ท่านเปลี่ยนมาเดินเส้นนี้ เลยเหมือนเป็นโชคชะตาที่ทำให้ศิลปินได้มาเห็นภาพนี้เลย
แล้วภาพที่ว่านั่นคืออะไรคะ มันต้องพิเศษมากๆแน่เลย
พิเศษมากครับ ภาพที่เขาเห็นก็คือ ผู้คนในเมืองอะครับ เดินออกมาจากร้านค้าจากบ้าน
ค่ะ
แล้วก็นำช่อดอกไม้ออกมา มอบให้พระสงฆ์
หอ
ครับ ให้ทีละรูปสองรูป จนดอกไม้เต็มอ้อมแขนของพระท่านเลย
แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
พอรับมาจนเต็มแล้ว ท่านก็จะส่งต่อดอกไม้พวกนั้นนะครับ กลับคืนไปให้คนอื่นๆ ที่เดินตามมา
อ๋อ เหมือนการให้และรับที่เกิดขึ้นตรงนั้นเลย
ใช่ครับ เป็นวงจรที่แบบงดงามแล้วก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติมากๆ
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะ เป็นภาพที่ทรงพลังมากจริงๆ ในฐานะศิลปินเขาก็คงเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าช่วงเวลาแห่งความงามที่เกิดขึ้นฉับพลัน
A spontaneous moment of beauty.
ครับ เขาบอกว่านี่คือ อาณาเขตของเขาเลย คือการจับภาพช่วงเวลาสั้นๆ ที่มีความหมายแบบนี้แหละ คืองานของจิตรกรอย่างเขา
อืม
และแน่นอนว่าพอเห็นภาพนั้นแล้ว เขาก็ไม่รอช้าเลยครับ รีบกลับสตูดิโอเพื่อจะวาดภาพนี้ทันที
พอได้แรงบันดาลใจแบบนี้เขาก็รีบกลับไปวาดเลย แต่มันมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นไหมคะ เพราะเวลาดูจะน้อยมากเลย
นั่นแหละครับคือจุดที่เรื่องมันเข้มข้นขึ้นมา เขาอยากจะเอาภาพนี้ไปให้คณะสงฆ์ได้เห็นก่อนที่ท่านจะเดินทางออกจากเมืองลาลีในเช้าวันรุ่งขึ้น
ก็คือวันถัดมาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ วันถัดมาเลย แต่ปัญหาคือพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนั้นจะมีฝนเยือกแข็ง
โอ้โห อากาศแย่มาก
ครับ แล้วภาพวาดของเขาคือเพิ่งวาดเสร็จ สียังเปียกชื้นมาก เขาบรรยายว่าสามารถใช้นิ้วปาดสีออกมาได้ เหมือนครีมแต่งหน้าเค้กเลยทีเดียว
โห แล้วแบบนี้เขาทำยังไงต่อคะ ตัดสินใจล้มเลิกไปหรือเปล่า
ไม่เลยครับ นี่คือความมุ่งมั่นของศิลปินเลย เขาตัดสินใจนำภาพที่ยังเปียกๆเนี่ยออกไปยืนรออยู่ข้างทางท่ามกลางอากาศหนาวๆแล้วก็ฝนปรอยๆ
แล้วตอนนั้นเขามั่นใจเหรอคะว่าคณะสงฆ์จะยังออกมาเดิน
ไม่แน่ใจเลยครับ แต่เขาก็เลือกที่จะไปรอ
แล้วในใจเขาตอนนั้นเขาคาดหวังอะไรเหรอคะ การเอาผลงานที่ยังไม่เสร็จดีไปให้คนที่เป็นแรงบันดาลใจดู มันต้องใช้ความกล้ามากเลยนะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรใหญ่โตเลยครับ แค่พระท่านเดินผ่านแล้วพยักหน้าให้ หรือว่าส่งยิ้มให้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็จะถือว่าสำเร็จแล้ว แล้วก็มีความสุขมากๆแล้ว
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงมัน
มันเกินกว่าที่เขาจินตนาการไปไกลเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ พอคณะสงฆ์เดินมาถึง
พอพวกท่านเดินมาในระยะที่มองเห็นภาพวาดนะครับ สิ่งแรกเลยคือ รอยยิ้ม แล้วก็มีเสียงหัวเราะเบาๆตามมา ดวงตาของทุกท่านดูเป็นประกายมาก
อืม
แล้วท่านก็เปลี่ยนทิศทางครับ เดินตรงเข้ามาหาเขาเลย
โอ้โห นึกภาพตามแล้วตื้นตันแทนเลยค่ะ คือไม่ได้แค่ยิ้มแต่เดินเข้ามาหาเลย
ใช่ครับ แล้วท่านก็เดินเข้ามากอดเขาทีละคน
โอ้โห
เป็นกอดที่อบอุ่นมากครับ ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นวันนั้น แล้วก็เริ่มชี้ชวนกันดูในภาพวาด
อ๋อ
นี่ท่านไง อ๋อ นั่นคือผมเอง อะไรแบบนี้ครับ บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความสุขมากๆ
น่ารักมากเลยค่ะ
แล้วในวินาทีต่อมาก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกครั้ง
ยังมีอีกเหรอคะ
จากย่ามของแต่ละท่านเลยครับ
จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็เริ่มถ่ายรูปภาพวาดกับตัวศิลปินกันใหญ่เลย มหาลีบอกว่ามันเป็นภาพที่เหนือจริงมาก เหมือนคนจากยุคกลางก้าวข้ามเวลามาสู่ศตวรรษที่ 21 ในพริบตาเดียว
กลายเป็นว่าพระจากยุคกลางกลายเป็นชาวโซเชียลไปเลยนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลย
ใช่เลยครับ
มันคือการพบกันของโลกสองใบจริง ๆ อย่างที่เราคุยกันตอนแรกเลยเนาะ
ใช่ครับ และการพบกันครั้งนี้แหละครับ ที่ทำให้มหาลีได้กลับมาคิดทบทวน ถึงความแตกต่างแล้วก็ความเหมือนในวิธีของเขากับวิธีของคณะสงฆ์
ค่ะ
เขาบอกว่าในฐานะศิลปิน ชีวิตเขามักจะอยู่คนเดียวเป็นเวลานานๆเพื่อสร้างงาน ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมหินอ่อนที่อาจจะใช้เวลาเป็นปี หรือภาพวาดที่ใช้เวลาไม่กี่วัน ทั้งหมดนี้มันคือกระบวนการของการยึดถือ หรือเก็บรักษาช่วงเวลาหนึ่งเอาไว้
การยึดถือหรือ holding on เพื่อพยายามจะหยุดเวลาไว้ด้วยงานศิลปะ ซึ่งพอมาคิดดูแล้ว มันช่างตรงข้ามกับวิธีของพระโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เขาเองก็มองแบบนั้นเหมือนกัน เขามองว่าแนวปฏิบัติของพระสงฆ์เนี่ยคือสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย มันคือการปล่อยวางหรือ letting go
อืม
คือการปลดปล่อยทุกอย่างไปในแต่ละขณะจิต การเดินจาริกก็คือการฝึกที่จะไม่ยึดติดกับอะไรเลย
แต่พอมาคิดดูอีกมุมนะคะ การเดินจาริกเป็นพันๆไมล์มันก็ต้องอาศัยวินัยที่เข้มแข็งมาก การยึดมั่นในเป้าหมายอย่างมากเลยใช่ไหมคะ ถึงจะทำได้สำเร็จ
เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นอาจจะเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็ได้ บางทีการยึดถือกับการปล่อยวาง อาจจะไม่ใช่ขั้วตรงข้าม แต่เป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน
อ๋อ
คณะสงฆ์ยึดมั่นในการปฏิบัติและวินัยอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุด คือการปล่อยวางจากทุกสิ่ง
ค่ะ
ในขณะที่ศิลปินยึดถือช่วงเวลาหนึ่งไว้ เพื่อทำความเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง และสุดท้ายเขาก็ต้องปล่อยวางผลงานชิ้นนั้นออกไปสู่โลกภายนอกอยู่ดี
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าทั้งสองวิธีนี้เป็นเครื่องมือไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ศิลปินยึดช่วงเวลาไว้เพื่อจะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ ส่วนพระสงฆ์ปล่อยมันไปเพื่อที่จะไม่ถูกมันครอบงำ
ถูกต้องครับ ทั้งคู่ต่างก็กำลังจัดการกับเวลาในรูปแบบของตัวเอง
อืม
และจุดเชื่อมโยงที่ว่านี้มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกครับ เมื่อมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
คืออะไรคะ
คือมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินเข้ามาบอกกับมหาลีเป็นส่วนตัวว่า รู้ไหมก่อนที่อาตมาจะมาบวชอาตมาเคยเรียนศิลปะที่ประเทศไทยมาก่อน
โห นี่มันคือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่การชื่นชมในผลงานจากคนนอกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการสื่อสารกันระหว่างคนที่เข้าใจในกระบวนการเดียวกัน
ใช่เลยครับ มหาลิใช้คำว่า recognition หรือการตระหนักรู้ซึ่งกันและกัน เพื่ออธิบายความรู้สึกตอนนั้นเลย
อืม recognition
ครับ เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การที่คณะสงฆ์เห็นตัวเองในภาพวาด แต่มันคือการที่แต่ละฝ่ายตระหนักรู้ถึงความสุข และวินัยในการปฏิบัติของอีกฝ่ายหนึ่ง
เหมือนกับว่าพวกเขามองเห็นความทุ่มเทในสิ่งที่แต่ละคนทำ ถึงแม้ว่าเป้าหมายมันจะต่างกัน
ถูกต้องครับ มันคือการให้เกียรติในเส้นทางของกันและกันอย่างแท้จริง
เป็นการบรรจบกันของโลกสองใบที่สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ มันคือการมองลึกลงไปกว่าวิธีการ แต่เห็นถึงหัวใจที่เหมือนกัน คือความทุ่มเทและการให้เกียรติต่อปัจจุบันขณะ
เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากค่ะ แล้วพอเรื่องมาถึงจุดนี้ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วภาพวาดชิ้นนั้นล่ะคะ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
มาฮาลีก็ตอบคำถามนี้แบบติดตลกเหมือนกันครับ เขาบอกว่าสุดท้ายก็คงมีคนซื้อมันไปนั่นแหละ
อ้าว
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขายินดีนะ เพราะนั่นก็เหมือนกับการปล่อยวางในแบบของศิลปินเหมือนกัน
อ๋อ
เพียงแต่อาจจะใช้เวลานานกว่าของคนอื่นหน่อยเท่านั้นเอง
เป็นการปล่อยวางที่ใช้เวลานานกว่าจริง ๆ ค่ะ แต่ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจ แล้วเขามีแผนจะนำภาพนี้ไปทำอะไรต่อไหมคะ
เขาก็เล่าติดตลกว่ามีแผนจะนำภาพนี้ไปจัดแสดงที่ Skylight Gallery ใน Hillsborough แต่ก็แอบกังวลว่าสีมันยังเปียกอยู่เลย แล้วก็หวังว่าจะไม่มีเด็กคนไหนเอานิ้วไปปาดสีบนภาพเล่น
แล้วเขาก็เสริมด้วยมุมมองที่น่าคิดต่อใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องร่องรอยบนผลงานศิลปะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นกับภาพจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยขีดข่วน หรือรอยนิ้วมือของเด็ก มันก็จะไม่ได้ทำลายภาพ แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และเรื่องราวของผลงานชิ้นนั้นไป
อืม
เขาเปรียบเทียบกับรอยขีดข่วนบนโต๊ะทำงานของโทมัสเจฟเฟอร์สันที่ร่องรอยเหล่านั้นไม่ได้ทำให้โต๊ะด้อยค่าลง แต่กลับเพิ่มคุณค่าและความหมายให้มันมากขึ้น
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะคะ แต่ถ้ามองในมุมคนซื้อภาพ เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะคะ การที่ภาพมีตำหนิมันไม่ทำให้มูลค่าของงานศิลปะลดลงเหรอคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ ในตลาดศิลปะทั่วไปตำหนิอาจจะลดมูลค่าจริง ๆ แต่ในอีกแง่หนึ่ง เรื่องราวหรือที่เรียกว่า provenance ของผลงานศิลปะ ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มคุณค่าได้อย่างมหาศาลเหมือนกัน
อ๋อ
ภาพนี้มีเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดา ตั้งแต่การเกิดแรงบันดาลใจ การรีบวาด การนำภาพที่ยังเปียกไปตากฝน ร่องรอยใด ๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างทาง มันจึงไม่ใช่แค่ตำหนิ แต่เป็นหลักฐานของเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งอาจทำให้ภาพนี้มีคุณค่ามากกว่าภาพที่สมบูรณ์แบบเสียอีก
เข้าใจเลยค่ะ กลายเป็นว่าตัวภาพเองก็มีเรื่องราวเป็นของตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นแค่ผู้บันทึกเรื่องราวของคนอื่นอีกต่อไป
ถูกต้องครับ ดังนั้นเรื่องราวของโรเบิร์ตมหาลีและคณะสงฆ์จึงสะท้อนให้เราเห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น ว่าแม้จะมีวิถีปฏิบัติที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วระหว่างการสร้างสรรค์เพื่อเก็บรักษาช่วงเวลา กับการปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แต่แก่นแท้ของมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันก็ได้ครับ
อืม
นั่นคือการให้ความสำคัญกับปัจจุบันขณะ และความทุ่มเทอย่างสุดหัวใจในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
เวลาหนึ่งคงอยู่ตลอดไป ในขณะที่คณะสงฆ์ฝึกฝนที่จะปล่อยให้แต่ละช่วงเวลาผ่านไปอย่างที่มันเป็น การเจาะลึกเรื่องนี้ก็ทำให้เราอาจต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าในชีวิตของเราเอง เรากำลังพยายามจัดการกับเวลาของเราแบบไหน มีช่วงเวลาไหนที่เราควรจะยึดถือและเก็บรักษามันไว้ และช่วงเวลาไหนที่เราควรจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางมันไป หรือบางทีคำตอบอาจจะอยู่ตรงกลาง คือการเป็นทั้งศิลปินและนักบวชในคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ
ถ้าหากการเจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งสวยงามและชวนขบคิดแบบนี้เป็นสิ่งที่ผู้ฟังชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ